มาตังเปิดใจคว้าแชมป์เดอะสตาร์ 11 โดนเมาส์สวยไม่พอ
และตอนนี้ขอต้อนรับนะคะสามสาวจากเวทีเดอะสตาร์ 11 นะคะ มาตังเกรซสิงห์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะ
พร้อมกับแฟนคลับฝั่งนู้นนะคะ วันนี้ก็มาเชียร์ถึงสตูดิโอของเรากันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้อนรับนะคะ แชมป์คนล่าสุดน้องมาตังนะคะระดับดาวชื่อนี้เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมชื่อ
ค่ะ ระดับดาว
มันแปลกๆชื่อระดับดาวปกติจะประดับดาวหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมเราเป็นชื่อนี้ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับคุณแม่อยากให้เราไปถึงฝันแล้วก็อยากให้เราไปถึงดวงดาวที่เราตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึแต่คุณแจ็คต้องตั้งชื่อใหม่นะฮะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ประดับผีพุ่งใต้
อุ้ยดีดีนะคะเองใส่
เห็นไหมน้องเขาตั้งเห็นไหมแล้วก็ไปถึงดาวจริงๆด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะอ๋อ น้องมาตังนะคะ เป็นไงบ้างคะหลังจากที่คว้าแชมป์เดอะสตาร์ 11 เป็นผู้หญิงคนที่2เนาะค่ะ
ฮะ
ของเวทีเดอะสตาร์ชีวิตเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ
ก็เปลี่ยนไปคือ เราต้องแบบมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ขยันทำงาน
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่ได้รับการเรียนรู้ใหม่ๆเราก็ต้องรับมาพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น
อืมค่ะ
มากขึ้นเลยนะวันนั้น
ด้วยค่ะ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมพี่ก็ต้องถามซ้ำเหมือนที่หลายๆรายการถามไปนะฮะ
อืมค่ะอืม
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่า คือเราเหนื่อยมากๆตั้งแต่วันแรกที่เริ่มก็จะเข้ามาเดอะสตาร์แล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็เต็มที่กับทุกๆ
อืม ฮะ
week
ค่ะ
จนมา week สุดท้ายคือเป็น week ที่เหนื่อยที่สุดเพราะว่า
อืม
ต้องซ้อมทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
ค่ะ
ฮะ
จนวันเสาร์เสร็จเรียบร้อยมาวันอาทิตย์เราได้โชว์อะไรไปเต็มที่ก็คือได้ปล่อยความเหนื่อยทุกอย่างมันเต็มที่แล้วก็
อืม
มันรู้สึกว่ามันหายเหนื่อยอะค่ะ
เคยคิดไหมครับว่าตัวเองจะมาถึงตรงนี้
ค่ะ
ไม่เคยคิดถึงขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเราแค่อยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนแล้วก็ตั้งใจทำทุกครั้งที่โชว์เต็มที่ก็พอค่ะ
อืมนะฮะแล้วน้องก็อีก 2คนด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะน้อง ค่ะน้องหญิงเนาะ
อืม
วินาทีที่ประกาศผลอย่างที่ทราบหญิงนี่ชูมือให้มาตังเลย
ค่ะ ค่ะก็
นึกว่าต่อยมวย ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ
<laughs> นึกว่าแบบมวยปั้ม ก็ดีใจกับน้องค่ะเพราะว่าก็ลุ้นคือแบบจับมือกันก็แบบพูดชื่อแบบมาตังมาตังมาตังอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือเหมือนลุ้น
อืมชู้หรือจิกเนื้อคะ
เพราะพูด
พูดนะฮะไม่ได้จิกเนื้อนะฮะ
ไม่ใช่เวทีนางงามเนาะ
คือหนูแบบ
ค่ะ
ใช่ก็คือเหมือนแบบลุ้นกันเองอะค่ะว่าแบบตอนนั้นคือมันตื่นเต้นมากแล้วพี่พิธีกรก็คือแบบบิวสุดพลังเลยว่าแบบ
ฮะ
ไอ้คนยืนสองคนก็ตื่นเต้นคนข้างล่างก็ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
ก็ดีแล้วพอได้ก็แบบดีใจมาก
ก็ชูให้น้องเลย
ใช่ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
นะฮะ
น้องเกรซบ้างเป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ออกจากบ้านแล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมเอ่ย
ก็ได้พบเจอกับ อะไรแบบว่าที่เราไม่เคยเจอในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ได้เจอโลกภายนอกแล้วก็เจอกับแฟนคลับ จากที่เราแบบไม่ได้คุยกันไม่ได้ใกล้ชิดกันหรือว่าได้ถ่ายรูปคู่กันอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็เราก็ได้ใกล้ชิดเขามากขึ้นนะคะ
ค่ะ อย่างแฟนคลับส่วนใหญ่ทั้ง3คนเป็นผู้หญิงหมดเลย
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะปกติเดอะสตาร์จะเป็นหนุ่มๆไปนะคะ
นะฮะ เป็นหนุ่มๆแฟนคลับก็จะเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยนะเยอะนะฮะปีนี้ก็มาเป็นผู้หญิงของน้องหญิงทำไมแฟนคลับน้องหญิงเยอะมากเลยมีป้ายไฟเต็มเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้แน่นมาก อันนี้
อันนี้โหนี่โห
อันนี้เกณฑ์มาจากไหนกันเนี่ย
โหไล่หรือโหอะไรฮะ
ไม่รู้ตอนแรกลงมายังตกใจเลยค่ะว่าแบบอ้าวมา
ค่ะ
หนูไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
อ่า อันนี้มาจากไหนกันบ้างครับเนี่ย อะไรนะฮะ
มาจากบ้าน
ไม่ทราบมาจากบ้านนะคะแหมไม่อยากถามเลย
ทำไมชอบพี่หญิงอะคะทำไมหนูชอบพี่หญิง
เออ
เออ ขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้โ
เออ
โอ้เสน่ห์
ห
อันนี้คนที่พูดที่ผมสั้นใช่ไหมฮะเป็นท
เต็มไป
<laughs>
อมนะฮะเออนะฮะ
อ๋อ
ค่ะหญิงกับมาตังก็จะมีกระแสแบบว่าตอนสองคนสุดท้ายแหละ
ฮะ
อยู่ในบ้านอาจจะไม่ทราบแต่ข้างนอกนี่โอ้โหลุ้นกันมาก
ค่ะ
ฮะ
ตอนนี้พอทราบหรือยังคะ
ก็ทราบตอนวันที่ประกาศผลเลยค่ะแล้วก็คือพอประกาศปุ๊บก็พี่นักข่าวสัมภาษณ์เลยว่าแบบว่า
อ่าอืม
เออน้องหญิงพอจะทราบไหมว่าข้างนอกเป็นยังไงบอกหูยขนาดนี้เลยเหรอคะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า ค่ะอืม
ก็ตกใจแล้วก็งงๆค่ะแต่ว่าก็เข้าใจ
เนาะอืมค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรกัน
แต่เนาะ
ไม่มีเลยค่ะ
ก็คือรักกันอย่างปกตินะฮะเหมือน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพื่อนฝูงกันนะฮะ
ค่ะ
คุณแจ็คนั่นแหละไปชอบถามเสียม
เมาไม่มีมันเป็นกระแสในโลกโซเชียลนี่มันหนัก
มาพี่แจงไม่ได้ถาม ใช่
ฮะ
มากอย่างน้องหญิงจะโดนเรื่องแบบว่าทุ่มโหวตอะไรเงี้ย
ค่ะ
หญิงอยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะ
รู้สึกยังไงบ้างกับคำนี้เขาบอกว่าเราเป็นนักร้องทุ่มโหวต
โอ้โหคือไม่เข้าใจว่าทุ่มโหวตนี่หมายความว่าที่บ้านโหวตหรือว่าใครช่วยโหวต
ที่บ้านเขาบอกว่าที่บ้านรวยแล้วก็ช่วยกันโหวตเพื่อที่จะให้ได้ตำแหน่งนี้เรารู้สึกไงอันนี้ข้างนอกนะข้างนอกเขาในข่าวเนาะ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะก็ไม่คือรู้สึกแค่ว่าแบบว่าไม่ได้รวยขนาดที่แบบว่ามาทุ่มโหวตขนาดนั้นเพราะว่าหญิงคิดว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าพ่อแม่จะทุ่มโหวตให้อะค่ะมันก็เหมือนไม่สมศักดิ์ศรีไม่คุ้มกับการที่แบบว่า เหมือนเอาซื้อเงินไปซื้อรางวัลมาให้แล้ว
อืม
ฮะ
หญิงคิดว่าหญิงก็ไม่ภูมิใจพ่อแม่ที่บ้านทุกคนก็คงไม่ภูมิใจถ้าทำแบบนั้น
อืม
ตกใจไหมกับข่าวนี้
ก็ ตกใจนะคะเพราะว่าก็ไม่คิดว่าจะมีคนตั้งแง่ขนาดนั้นเพราะหญิงก็ไม่ได้รวยอะไรขนาดที่ต้องมา
อืม
อืม
ทุ่มโหวตนะคะ
อืม
ค่ะอีกหนึ่งเรื่องคุณพ่อคุณแม่
ใช่ ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็บอกเอ้ยทางทีมงานเซตกันมาหรือเปล่าเพราะว่าหญิงเข้าบ้านก็ไม่ทราบเลยคือก่อนหน้านี้ไม่เคยทราบว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงมาไม่ใช่คุณพ่อแม่จริงๆ
อ๋อใช่ค่ะคือพ่อกับแม่ไม่ยอมบอกความจริงว่าเป็นยังไงอะไรอะค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยบอกเลย
คือหญิงก็สงสัยเพราะว่า
หน้าไม่เหมือนกัน
มันมี ก็คล้ายๆนะคะเพราะว่าคุณ
<laughs> อ่าอ่า
อ๋อ
แม่จริงๆคือแม่คือคุณป้า
อ่าฮะ
ค่ะ
ใช่แล้วคือเขาเรียกว่าอะไรอะสงสัยแต่พอถามเขาก็ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็
อืม
ค่ะ
เหมือนกลัวเราเสียใจหรือว่าแบบอะไรปิดอะไรสักอย่างแต่จนวันหนึ่งคือหญิงก็เหมือนมีเรื่องกันที่บ้านนิดหน่อยก็เลยยับถามไปมาเขาก็จะแบบเล่าแต่คือไม่ได้เล่าเพื่อจะแบบมารายการนี้หรืออะไรคือมันเป็น
อืม อืม
ค่ะ
จังหวะที่พอดีแค่นั้นเองอะ
ฮะ ฮะ
ก็เลยเป็นจังหวะพอดีเนาะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมาตั้งกับเกรซบ้างทราบว่าอายุยังน้อยมาก
ค่ะ
อายุเท่าไหร่กันคะเนี่ย
สิบ
พฤษภานี้17ค่ะ
17
15 ค่ะ
โอ้ยใกล้ๆกันเลย
ค่ะ 15
ห้า
16ค่ะ
ธันวานี้16แล้วค่ะ
อ๋อ
เออนะครับ
17
ปลายปีเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดใช่ไหมฮะ
ก็เลย ใช่
อืม
ค่ะเลยสนิทกันมากเลยไหมคะเนี่ย
โอ้ยสนิทกันโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไง
โอ้ยสนิทมาก
ค่ะ
คือเป็นรักยมแล้วค่ะเป็น
อ๋อใช่แฟนคลับบอกว่าเป็นรักยมแต่
คู่แฟน
ใช่
คนละสีผิว
ก็รักกะยง
ค่ะใช่ ค่ะ
อ๋อค่ะอยากให้เมาส์หน่อยอยู่บ้านเป็นไงบ้างคะหญิง
ให้เมาใครคะ
เมาใคร
เมานี่ไง
มาตังเหรอ
มาตังโอ
อ๋อ มาตังเหรอคะ
ให้เกสเมาส์เลยค่ะ
ก็ไม่เรื่องนอนก็เรื่องกินค่ะสองอย่าง
ยังไงบ้างคะ
นิ่งเป็นหลับ
ขยับเป็นค่ะ
เป็นกินอะไรวะเนี้ย
แต่เมื่อกี้ถามว่าหนูผอมหรือยัง <laughs> คืออะไร
ช่วงนี้ทำงานหนักนอนน้อยก็ผอมลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าซื้อหอมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ่ะเกรซล่ะมาตังเมาเกรซพี่เกรซ
พูดดีๆนะ
ก็กินเหมือนกันค่ะชอบกินแล้วก็แบบ เป็น บางทีเหมือนพี่เกดจะดูแบบโตมากๆแต่ความจริงคือแบบ แบ๊วแบบน่ารักมากพี่เกดเป็นคนที่แบบสามารถคุยได้ทุกอย่างอะ
อ่า ค่ะนี่ไงมีเกรซตังด้วยนะ
อืม
รักยมนะคะเป็นคู่จิ้น
เออ
นะฮะ
ไปค่ะอ่ะมาตังวันนี้มาก็ต้องโชว์พลังเสียงเนาะการันตีความเป็นแชมป์เอาเจ้าเป็นคนอีสานแมนบอก
แม่นค่ะ
เอาว่าอีสานได้อยู่ทักทาย สักหน่อย
ค่ะสวัสดีทุกคนเลยด้วยค่ะกะขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจทุกอย่างค่ะ
อืมค่ะอ่ะก่อนโชว์ร้องเพลงนิดนึงเขาบอกว่ามาตังอาจจะโดนคอมเมนต์ว่าไม่สวยอย่างนี้
อืม อืม
รู้สึกไงบ้างคะนำ
แจ็คคอมเมนต์คนเดียวเองหรือคนเดียวหรือเปล่า
หลายหลาย
ฮะ
คือ
คน
เออ
ไม่ได้เอามาเครียดเลยค่ะเพราะว่าจริงๆก็ไม่ใช่คนสวยอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
เราไม่ได้มาแข่งความสวยแต่ว่าอยากจะพิสูจน์ถึงความสามารถของเด็กคนหนึ่งมากกว่าค่ะ
อืม เนาะอ่ะจะโชว์พลังเสียงให้พวกพี่ฟังหน่อยสิคะทั้งห้องส่งเลย
อืม ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอเสียงหน่อยค่ะ
เป็นสิ่งที่เกินคาดฝัน เรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามา ก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป
อ่า
อันนี้เป็นเพลงอะไรเอ่ยคะ
อัศจรรย์ของหัวใจค่ะซิงเกิลแรกค่ะ
อ๋อก็อัดมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า
ค่ะอาหญิงละคะ
มีไหมฮะพลังเสียงมีเพลงไหม
อ๋อ อ๋อ
หรือ
มีเพลงของตัวเอง
จะแดนไหมคะ
อืม
ไม่ไป dance เราไม่ถนัดให้น้องเกรซ
อืม
dance ดีกว่า
เอออ่ะโชว์
ฝากเพลงดีกว่าค่ะเป็นเพลงของตัวเองชื่อเพลงว่าไม่ใช่ก็คือไม่รักอะค่ะ
ค่ะอืม
อืม
อืม
ใช่ซิงเกิลใหม่ค่ะ
ร้องยังไงร้องให้ฟังเลยค่ะ
ค่ะ
ท่อนฮุกคำว่าไม่ใช่ มีไว้ปฏิเสธคนไม่รัก
อืม
มันก็เท่านั้นนี่ฉันพูดถูกไหม ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อแต่ทำไมร้องได้แล้วอ่ะ
ค่ะอืม
เขามีปล่อยแล้วค่ะของหญิงกับเกรซจะปล่อยออกมาแล้วค่ะ
อ๋อปล่อยมาแล้วแฟนคลับก็ร้องได้เลย
ใช
อ่า
่
ค่ะอ่ะเกรซเกรซ
อืม
ของเกตเพลงคนเจ้าชู้ค่ะ
อืม
ให้อยากให้รู้คนเจ้าชู้ไปอยู่ไกลๆเธอไม่ต้องมาคอยกวนใจ
เออ
อย่ามาทำให้ใจฉันหวั่นไหวค่ะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้พูดถึงพี่จุงจิ้งไหมคะ
เออ
เออ
คู่จิ้นคู่จิ้น
ไม่ใช่ค่ะ
ตึงโป๊ะแฉ
อ๋อแต่จิ้นหลายคู่มากเลยเนาะ
ตึง
ค่ะ
ค่ะ
จิ้นทั้งบ้านค่ะ
จริงๆแปดคนนี่จิ้นกันงงไปหมดแล้ว
จิ้นกัน
หนูจิ้นกันทุกคนเลยค่ะ
ตอนนี้ใช่ค่ะ
แต่หนักๆก็อย่างหญิงกับพี่เอกอะเคลียร์หน่อยค่ะ
อ๋อ
เห็นไหม เอกหล่ออยู่นะแต่
ฮะ
นะ
อ๋อ
ค่ะ เพลงน่ารักดี
แปลว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาแฟนคลับเชียร์รู้สึกไงอะ
ก็ขอบคุณค่ะ
หน้าแดงทำไมอะ
เปล่าก็อาจจะ แหน
เออค่ะ
อืม
ค่ะอ่ะวันนี้ก็พอเป็นน้ำจิ้มเนาะสำหรับ 3สาวนะคะจากบ้านเดอะสตาร์11นะคะก็ขอให้น้องๆ3คนโด่งดังเนาะ
ใช่ฮะ ฮะ
มี
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวอะไรก็มาเคลียร์กับรายการของเราก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ใช่ฮะนะฮะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้ง3คนด้วยและก็น้องๆแฟนคลับด้วยเช่นเดียวกันวันนี้รายการสน17ต้องขอขอบคุณมากเลยนะ
อนาคตเนาะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ นะฮะ
ส่วนแฟนรายการนะคะเดี๋ยวเราเบรกสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูข่าวทั่วไปรับรองว่าเข้มข้นแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ฮะ
พักสักครู่ค่ะ
ทางแห่งฝันจะไกลสุดไกล แต่ว่าฉันจะสู้สุดใจ สูงชันเท่าไร จะปีนขึ้นไป ไม่มีวันยอมพ่ายแพ้